สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำแหล่งโหลดฟอนต์ฟรีๆนะครับที่ผมใช้โหลดบ่อยๆเนี่ยว่าผมโหลดมาจากแหล่งไหนครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆโหลดจากในแหล่งที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆเนี่ยผมจะมาสอนโหลดครับสอนโหลดเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆลงฟอนต์ด้วยนะครับว่าเราจะลงฟอนต์ยังไงไปในเครื่องของเรา แล้วก็ในโปรแกรมตัดต่อของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงโปรแกรม Photoshop เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแหล่งที่ผมจะมาแนะนำคือแหล่งอะไรครับไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับก็สำหรับแหล่งที่ผมจะให้เพื่อนๆไปโหลดในคลิปนี้นะครับจริงๆก็เป็นเว็บชื่อดังนั่นแหละเป็นเว็บชื่อดังก็ปกติคนก็ไปโหลดจากที่นี่กันเยอะนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะยังไม่รู้นะครับแล้วก็ถามผมกันเข้ามาเยอะมากๆเนี่ยว่าเราจะโหลดฟอนต์จากที่ไหนดีนะครับก็ไปที่แหล่งแรกเลยกันเดี๋ยวในคลิปนี้ผมอาจจะแนะนำสักสองเว็บสองเว็บแล้วกันอ่ะสองเว็บก็จะเป็นแบบแหล่งฟอนต์ฟรีนั่นแหละนะมาที่แหล่งแรกเลยกันนะให้เพื่อนๆครับพิมพ์ไปตรงนี้ครับ Google Font เลยนะหรือจะพิมพ์ข้างบนก็ได้ก็เหมือนกันนะพิมพ์ไปเลย Google Font อ่ะก็พิมพ์ไปก็ Google Font อย่างนี้กดไปเลย แล้วก็จิ้มที่อันแรกเลยนะ font dot google อย่างนี้เลยนะ Google Font อ่ะผมขยายกัน ใน Google Font เนี่ยจริงๆก็มีฟอนต์ไทยอยู่หลายแบบอยู่เหมือนกันนะประมาณสิบกว่าแบบนะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับใน Google Font นะใช้ได้ฟรีนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหาแค่ฟอนต์ไทยอย่างเดียวนะก็มาที่ตรงนี้ครับ language อ่าแล้วก็เลื่อนมาที่ไทยนะอ่าตรงนี้ก็จะมีเป็นฟอนต์ไทยนะครับเอามีประมาณสิบเกือบยี่สิบแบบได้นะผมว่าก็ฟอนต์ไทยแต่ถ้าเกิดใครจะเอาทั้งหมดก็มาที่ตรงนี้ครับอตรงนี้นะคือไอ้ตรงที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะเป็นแต่ภาษาอังกฤษนะมันจะไม่มีฟอนต์ไทยในตัวนะถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆเห็นว่าแบบเฮ้ยฟอนต์นี้มันสวยดีเนี่ยเราโหลดไปเนี่ยแต่มันก็จะพิมพ์ได้แต่ภาษาอังกฤษนะมันจะไม่สามารถพิมพ์ไทยได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพิมพ์ไทยด้วยอังกฤษด้วยเนี่ยผมว่าไอ้ฟอนต์ไทยเนี่ยน่าจะพิมพ์อังกฤษได้แต่ฟอนต์อังกฤษเนี่ยไม่น่าจะพิมพ์ไทยได้แต่ฟอนต์ไทยนะพิมพ์อังกฤษได้แล้วก็ฟอนต์ไทยก็จะมีประมาณเกือบยี่สิบแบบอะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมากดดูตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์ไทยทั้งหมดเพื่อนๆสามารถโหลดได้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดแล้วกันนะผมกด อก่อนละกันแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยได้เยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะเราเห็นฟอนต์อังกฤษตัวไหนสวยๆเนี่ยเราก็โหลดไปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดแล้วกันก็จะฟอนต์ไทยหรือจะฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็โหลดเหมือนกันนั่นแหละอ่าเดี๋ยวผมโหลดให้ดูสักตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวผมโหลดไอตัวที่ เอออ่ะตรงเนี้ยมันก็จะมีอย่างเช่นเจ็ดสไตล์อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะอย่างเช่นเจ็ดสไตล์อย่างเงี้ยก็ไอสไตล์ของมันเนี่ยมันประมาณว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นแบบเออ อธิบายยังไงเป็นความหนาบางของเป็นน้ำหนักอ่ะเออเป็นน้ำหนักเส้นของมันอ่ะเป็นน้ำหนักเส้นของตัวฟอนต์อย่างเช่นอย่างเช่นเจ็ดสไตล์อย่างเงี้ยมันก็จะมีน้ำหนักที่หนึ่งอาจจะเป็นเส้นแบบบางๆหมายถึงตัวข้อความของมันเนี่ยมันอาจจะบางๆแล้วก็ไล่ความหนามาเรื่อยๆหรือจะเป็นแบบตัวหนาตัวเอียงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูได้อ่ะกดเข้าไปดูเนี่ยครับอ่ะเออผมก็ไม่น่าอธิบายเลยเนี่ยกดเข้ามาเขาก็มีตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะเจ็ดรูปแบบก็คือเจ็ดสไตล์อย่างที่เมื่อกี้นี้นั่นเองนะเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นน้ำหนักอ่ะเหมือนเวลาเราหัวปากกาเออหัวปากกาเนี่ยมันจะมี ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด อะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยก็เหมือนกันมันก็ใช้ในแต่ละโอกาสไม่เหมือนกันหรืออาจจะใช้เป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อรองหัวข้อย่อยอะไรเงี้ยเราก็ใช้ฟอนต์เดียวกันแต่ใช้คนละน้ำหนักนั่นเองนะ อ่าอันนี้ก็คือแนะนำไว้อย่างเช่นฟอนต์นี้ก็มีเจ็ดสไตล์บางฟอนต์หรือฟอนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแค่หนึ่งสไตล์อะไรอย่างนี้นะเนี่ยหนึ่งสไตล์ส่วนใหญ่ก็หนึ่งสไตล์ก็คือมีแค่น้ำหนักเดียวคือน้ำหนักที่โชว์นั่นเองนะอย่างเช่นฟอนต์นี้มีสี่อ่ะอย่างเงี้ยก็มีสี่อันนี้ก็สวยนะเดี๋ยวผมโหลดฟอนต์นี้เลยละกันลองไปใช้ด้วยผมว่าสวยดีก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะโหลดครับตรงนี้ครับมีเขียนคำว่า download family เพื่อนๆกดโหลดได้เลยนะกดปุ๊บมันจะเด้งดาวน์โหลดให้เราทันทีเลยนะแล้วกดโอเคได้เลยหรือกดตกลงเนี่ยกดไปเลยแค่นี้เรามีฟอนต์แล้วนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูว่าชื่อฟอนต์อันนี้นี่ครับ Londina Solid นี่ครับอ่าอันนี้ก็คือเราโหลดไปแล้วหนึ่งฟอนต์ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเลือกฟอนต์ไว้นิดหน่อยเมื่อกี้นี้ผมก็โหลดของผมกดโหลดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับกดโหลด download family ก็จริงๆที่ทำคลิปนี้ขึ้นมามีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะๆแหละแล้วผมก็เพิ่งนึกได้เนี่ยผมกำลังหาฟอนต์มาโหลดมาลงมาใช้อะไรเงี้ยผมนึกได้ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยละกันนะก็มาแนะนำกันแล้วก็อีกเว็บหนึ่งอีกแหล่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะที่ไว้โหลดฟอนต์นะให้เพื่อนๆมาเปิดแท็บใหม่แล้วกันอ่ะเราก็พิมพ์ตรงนี้ไปนะครับ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที เอฟ ศูนย์ นะ เอฟ ศูนย์ ดอท คอม เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม แต่เว็บนี้ก็อาจจะมีฟอนต์ที่ฟรีแล้วก็ฟอนต์ที่เสียเงินนะแต่จริงๆเขาจะมีรายละเอียดบอกอยู่ใต้ฟอนต์นะเวลาเพื่อนๆมาดูแล้วเนี่ยว่าฟอนต์ไหนสวยงามเนี่ยเพื่อนๆก็ดูรายละเอียดเขาก่อนนะดูรายละเอียดก่อนก่อนที่จะเอาฟอนต์นั้นๆไปใช้นะอ่ะสมมุติเดี๋ยวผมเอาสักฟอนต์หนึ่งแล้วกันอ่ะลองดูฟอนต์นี้อ่ะ เอฟ ซี Safe Space Lao ก็เลื่อนลงมาส่วนใหญ่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้อ่ะอย่างเงี้ยก็คือเพื่อนๆอาจจะต้องจ่ายเงินนี่ครับแต่หากท่านต้องการนำไปใช้เชิงพาณิชย์หรือต้องการสนับสนุนความตั้งใจของเราสามารถสนับสนุนเราได้ในราคาเพียงห้าร้อยบาทสามารถโอนเงินได้เลยก็โอนเงินไป อันนี้แล้วก็ไปคุยกับเขา แล้วเราก็โหลดไปใช้เชิงพาณิชย์อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเงื่อนไขของแต่ละฟอนต์ไม่เหมือนกันนะ เงื่อนไขแต่ละฟอนต์ไม่เหมือนกัน บางฟอนต์โหลดได้ฟรีเลย บางฟอนต์โหลดได้ฟรี อ่า ตรงนี้ก็โหลดไป ก็แต่ละฟอนต์ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมมาหาฟอนต์ฟรีๆก่อน เดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมแนะนำอีกเว็บหนึ่งไปเลยละกันก็เว็บนี้เพื่อนๆไปลองหาได้ฟอนต์ฟรีก็มีแหละ แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกเว็บหนึ่งไปเลยละกันนะ เมื่อกี้ที่บอกสองเว็บใช่ไหม เอาไปสามเลย เว็บนี้ดีแน่นอนนะ ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์ไปข้างบนนะครับว่า thaiface อย่างนี้นะ thaiface dot com อ่า แต่เว็บนี้ก็มีทั้งฟรีและก็เสียเงินนะ มีทั้งฟรีแล้วก็ฟอนต์ซื้อนะ เพื่อนๆสามารถไล่ดูได้นะ อย่างนี้กดไปเลย ไล่ดู เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆว่าเราชอบฟอนต์ไหน แล้วเราก็ไปดูรายละเอียดฟอนต์นั้นๆนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสัก สองสาม ฟอนต์แล้วกัน อ่า อย่างฟอนต์เนี้ยก็คือเขาเขียนไว้เลยนี่ครับ อนุญาตให้ใช้งานส่วนตัวฟรี อันนี้ก็คือใช้งานส่วนตัวฟรีนะครับ ถ้าใช้ในเชิงพาณิชย์ราคา ห้าร้อย บาท อ่า ก็เหมือนกัน อ่ะ อย่างฟอนต์ตัวนี้นะครับ เขาก็เงื่อนไขนะครับ อนุญาตให้ใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ฟรี อ่ะ อย่างตัวนี้ก็ฟรีนะ เพื่อนๆก็ไปโหลดได้นะ ฟอนต์เขียนเล่น ผมว่าก็สวยดีนะ เราจะทดลองพิมพ์ก็ได้นะ อ่า อันนี้เราก็ทดลองพิมพ์ได้ในเว็บนี้ อันนี้คือใช้ฟรีนะ เพื่อนๆสามารถไปโหลดมาใช้ได้ ใช้ฟรี เขาบอกเงื่อนไขของเว็บนี้ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ เพื่อนๆไปใช้ได้ อ่า เราลองโหลดดูก็ได้ อ่า อย่างที่ผมบอก ผมจะมาสอนโหลดใช่ไหม เราก็กดโหลดไป กดดาวน์โหลด เนี่ยครับ เนี่ยครับ กดตกลงปุ๊บ อ่า แค่นี้เอง แล้วเราก็ไปดูที่เราดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกี้ผมโหลดมาประมาณสี่ฟอนต์ใช่ไหมอ่า เราก็ลากคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็แตกไฟล์ไปเลยก็ได้ หรือใครไม่ชอบอย่างนั้นเราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ลากฟอนต์ที่เราต้องการลงไปก่อน อันนี้คือวิธีลงฟอนต์ของผมนะ ผมก็จะลงประมาณนี้ แต่จริงๆอ่ะผมคลิกขวาทั้งหมดแล้วก็ extract here ไปอย่างนี้เลยนะ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการแล้วเรา extract here ไปอย่างนี้เลย มันก็จะมีบางไฟล์ที่มันซ้ำกันเรากด no หรือ yes to all ก็ได้อะก็แล้วแต่ไม่เป็นไรช่างมัน เราก็จะได้ไฟล์ฟอนต์มา ไฟล์ฟอนต์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นมีไอคอนอย่างนี้นะ ลากคุมทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ลากคุมอย่างนี้ ลากคุมทั้งหมดอย่างนี้ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคำนี้นะครับ install เลยนะ คลิกขวานะ อย่างนี้ เรามีฟอนต์เท่าไหร่เนี่ย ไม่ว่าเรามีแบบเป็นร้อยเป็นพันน่ะ เราลากคุมทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ลากคุมให้หมดเลย แล้วเราก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือกคำว่า install นะ เนี่ยครับ มันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆ บางทีถ้าเกิดมันเด้งแจ้งเตือนว่าฟอนต์ในเครื่องเรามีแล้วเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะ เพื่อนๆก็กดตกลงอะไรไปก็ว่าไป บางทีนะ อย่างเช่น อ่ะเดี๋ยวผมมีฟอนต์เก่าของผม ผมลากคุมอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็คลิกขวา install เหมือนเดิมอย่างนี้ อ่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะบอกว่าในคอมเรามีฟอนต์ตัวนี้แล้ว ก็กดตรงนี้นะครับ do this for all current item กดไปเลย แล้วกด no ก็ได้อะ แล้วฟอนต์ที่เหลือที่มันยังไม่มีมันก็จะลงของมันไปเรื่อยๆ อ่าผมก็ลงฟอนต์ตรงนี้ไปด้วยเลย ลงให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือวิธีการลงฟอนต์ของ Windows นะ จริงๆแล้วเนี่ยที่เพื่อนๆถามผมมาหลายๆคนเนี่ยถามมาเยอะมากแหละว่าอยากให้ผมสอนลงฟอนต์ในตัวโปรแกรม Premiere Pro นะ จริงๆโปรแกรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมไหนหรือโปรแกรมทำอะไรก็ช่าง After Effects Illustrator Photoshop หรือ Premiere Pro หรืออะไรก็ช่างนะ ทุกโปรแกรมเนี่ยเราไม่ต้องลงฟอนต์ในโปรแกรมนะครับ เราไม่ต้องลงฟอนต์ในโปรแกรม เราจะลงแค่ฟอนต์ในตัว Windows ก็คือลงฟอนต์ในตัว Windows ก็คือลงอย่างที่ผมทำเนี่ยคือลงใน Windows แล้ว แล้วโปรแกรมทุกโปรแกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint Premiere Pro Photoshop เนี่ยมันจะไปโหลดฟอนต์ของเครื่องมาใช้เองนะ อันนี้คืออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะ แล้วมาถามผมเนี่ยว่าอยากลงฟอนต์ในโปรแกรมตัดต่อทำยังไง จริงๆมันมันไม่ใช่ลงในโปรแกรมตัดต่อนะครับ มันลงใน Windows หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือลงในเครื่องเรานั่นแหละ แล้วโปรแกรมทุกโปรแกรมอะโปรแกรมอื่นๆเนี่ยมันจะไปเรียกใช้ฟอนต์พวกนั้นเองนะ ก็คือในช่องที่เราค้นหาฟอนต์ในโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันมาโหลดฟอนต์จากเครื่องเองนะ เราไม่ต้องไปลงในโปรแกรม หรือเราไม่ต้องไปกด install font ในโปรแกรม เพราะว่ามันไม่มีนะ มันจะมี install ของเครื่องเนี่ยแหละ ของตัว Windows เองนั่นแหละ อันนี้ก็คือเราลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเราลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็ลงแค่นี้ แล้วทุกโปรแกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel Premiere Pro Photoshop เนี่ยเราไปเปิดเนี่ยมันก็จะมีฟอนต์พวกนี้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจำฟอนต์ชื่อฟอนต์ก่อนละกันว่าผมลงอะไรไปบ้างเมื่อกี้อ่ะ Poppin อันนี้ละกัน เดี๋ยวจำง่ายๆ Poppin นะ ก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ก่อนละกันนะ อันนี้เรามาที่ Premiere Pro เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสร้าง background ขึ้นมาอันนึงก่อนอ่ะ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปสักหนึ่งตัวอ่ะพิมพ์อันนี้ไปแล้วเราก็มาลองเปลี่ยนฟอนต์ดู เราก็หาฟอนต์ที่เราลงเมื่อกี้อย่างเช่น ที่ผมลงไปมี Poppin อ่ะเนี่ยครับขึ้นมาหมดเลยนะ Poppin เป็นแถบเลย อ่าเนี่ยครับ แล้วก็มีฟอนต์อะไรอีกนะ เดี๋ยวดูก่อน ฟอนต์ที่ผมโหลดมามี Londina อ่ะแล้วก็ลองหาดู อ่าเนี่ยครับมาแล้ว อ่าฟอนต์น่ารักด้วย เนี่ยครับคือวิธีการลงฟอนต์ก็คือผมจะไม่ได้เปิดใน Photoshop ให้ดูแล้วกันจริงๆมันก็ไปเปิดใน Photoshop หรือโปรแกรมไหน Word Excel โปรแกรมพวก Microsoft ต่างๆเนี่ยไปเปิดโปรแกรมไหนเนี่ยมันก็ขึ้นหมดแล้วเนี่ยแหละก็คือเหมือนกันเพราะว่าเราลงแค่ในเครื่องโปรแกรมอื่นๆเนี่ยมันจะมาค้นหาฟอนต์เองนะเราไม่ใช่ไปลงในโปรแกรมนะก็จะประมาณนี้แล้วกันมาแนะนำเพื่อนๆไว้แล้วกันนะว่าวิธีการลงฟอนต์วิธีการหาฟอนต์ฟรีการโหลดฟอนต์เป็นยังไงทำยังไงนะก็เรื่องฟอนต์เนี่ยอยากฝากให้เพื่อนๆเนี่ยดูดีๆนะครับบางฟอนต์เนี่ยเขาเป็นฟอนต์ลิขสิทธิ์เราไปเอามาใช้ไม่ได้นะเราจะไปขอฟอนต์คนอื่นมาใช้ไม่ได้นะแล้วก็ ดูพวกเงื่อนไขให้ดีๆนะครับ หลายๆเว็บเขาจะลงไว้ชัดเจนนะว่าเงื่อนไขแต่ละฟอนต์เนี่ยเป็นยังไงนะ ก็สำหรับ Google Font เนี่ยก็สามารถโหลดมาใช้ได้ฟรี ก็แนะนำ Google Font ดีกว่านะ เว็บแรกที่ผมแนะนำนะ Google Font เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดมาใช้กันได้นะครับ มีฟอนต์สวยๆอยู่นะ เยอะอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ มาแนะนำฟอนต์ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมสอนอะไรหรืออยากได้อะไรอยากแนะนำติชมอะไรนะครับ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมีอะไรมาแนะนำหรือมีอะไรมาสอนกันเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ